ช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์
ตอนนี้เราอยู่แม่กำปองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูโบสถ์กลางน้ำกันครับ ที่แม่กำปองแห่งนี้จะสวยงามขนาดไหน และการเดินทางจะเป็นยังไง รอชมกันเลย นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปโบสถ์กลางน้ำแล้วนะฮะ นี่คือบรรยากาศที่แม่กำปองครับ โอ้โห เป็นไงฮะทุกท่าน สถานที่แม่กำปองนะ เดี๋ยวนี้จะเล่าไปคร่าวๆ ก็คือว่าสถานที่นี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็บอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้ที่มาเที่ยวเนี่ยก็มีมากมายแล้วก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนุ่มทั้งมีอายุหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวเนี่ยก็สามารถมาได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีทั้งโฮมสเตย์และอากาศดีขนาดนี้นะ ยังมีกาแฟให้กินอีกด้วยอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบบิ๊กบอกได้เลยนะว่าถ้าคุณมาที่นี่แล้วได้รับบรรยากาศแบบนี้มันเหมือนได้ออกมานอกเมืองแบบของจริงอ่ะถ้ามาหนาวๆแบบนี้นะมันคือใช่เลยนี่แหละเชียงใหม่ทุกคนเอ้ยถึงแล้วครับ เดินให้ดีนะฮะเพราะถ้าเดินไม่ดีจะไม่เจอผมแล้วนะครับตากล้องจะไปกับน้ำนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมเราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยไม่งั้นเราจะตกน้ำนะครับ นี่ฮะคือโบสถ์ของเรา ว้าว นี่คือไฮไลท์ของแม่กำปองนะท่านผู้ชม นี่ก็คือเป็นโบสถ์ที่เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่กลางน้ำเนี่ย เราสามารถหันไปดูด้านหลังได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาตั้งแต่ทางด้านบนที่เราเดินมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยเรามาเจอโบสถ์แห่งหนึ่งโบสถ์นี้เขาบอกว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำเป็นอุโบสถกลางน้ำนั่นเอง เราเข้าไปกราบไหว้กันหน่อยครับ และนี่ครับคือบรรยากาศแม่กำปองครับ คุณจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นล้านนาจริงๆนะ แล้วบอกได้เลยครับ และนี่คือหนึ่งโปรแกรมที่คุณจะได้เดินทางมากับเราพ่อลูกเล่นหงด้วยในทริปเชียงใหม่นะครับผม ไปเที่ยวกันต่อดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่วิหารวัดชื่อคันธาพฤกษาแล้วครับ นี่นะครับคือวัดคันธาพฤกษานะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถจอดรถและเดินขึ้นมาได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถลงไปโบสถ์ที่อยู่กลางน้ำด้านล่างได้ ตรงนี้คือบรรยากาศที่คุณจะสามารถมองเห็นโบสถ์ด้านล่างได้นะครับนี่สวยมากเป็นสไตล์ล้านนาจริงๆแล้วก็พวกลายแกะสลักทั้งหมดพวกนี้สวยงามจริงเดี๋ยวเราเข้าไปกราบด้านในองค์พระประธานหน่อย ตอนนี้นะครับนี่ก็เดินลงมานะฮะจากด้านบนนะครับผมที่จากวัดด้านบนแม่กำปองนะฮะเราก็ลงมาในส่วนของที่เขาเป็นชุมชนนะฮะโซนนี้ครับก็จะมีหลากหลายเลยนะครับด้านซ้ายขวาเนี่ยตลอดทั้งสองทางเนี่ยก็จะมีทั้งของขายของชาวเหนือครับแล้วก็จะมีอาหารกินเล่นเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราเดินไปด้วยดูไปด้วยดีกว่าไปเลยฮะ สวัสดีครับ มีอะไรบ้างครับอันนี้อะไรอะฮะไส้อั่วกับแหนมเอาแหนมครับเราเป็นคนแมนๆเอาห่อเดียวครับ20เท่านั้น แหนมเขาเรียกว่าจิ้นส้นนะครับ จิ้นส้มแหมจิ้นส้นเลยนี่ร้อนสิคะ ดูควันสิคะโอ้พี่ครับมันร้อนมากเลยครับ ใส่จานได้ครับพี่ใส่จานให้หน่อยเราจะกินกันแบบอย่างนี้เลย กลิ่นหอมเวอร์
อร่อยอ่ะ
ร้อน อร่อยเนาะมันจะ feel เหมือนข้าวแหนมอ่ะเหมือนมันจะมีข้าวๆแบบแต่ว่ามันไม่ได้เปรี้ยวมากมีกระเทียมเด็ดมากเลย นี่เป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่ฮะ ของกินเล่นอาหารอุ้ยมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้นะฮะเวลาเดินนะฮะเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่ารถจะวิ่งผ่านทั้งสองข้างทางสวนกันนะครับตรงนี้เขาไว้ถ่ายรูปกันนี่หันไปดูพี่เขาฝั่งนู้นดิพี่เขากำลังถ่ายรูปอยู่ อ๋อในนี้ก็จะมีทางร้านคาเฟ่ด้วยเป็นร้านเค้กร้านคาเฟ่นะฮะข้างในก็จะเป็นแบบ feel แบบก็คือนั่งแล้วก็จะเห็นน้ำตกไหลไปด้วยโคตรฟินน่ะ
กันตึงวันแสนมวนใจ
ปังปิ้งเตาถ่านนะฮะยัดไส้ด้านใน
สาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา
ขอบคุณครับได้มาแล้วไส้ฮอกไกโด นมฮอกไกโด ได้อะ
ตึงวันเป็น
นมฮอกไกโดขนมปังหอมมากหนึ่งขนมปังนิ่มหอมด้านนอกกรอบเขาใช้เตาถ่านมันหอมอยู่แล้วล่ะแต่ที่สำคัญนะนมฮอกไกโดมันไม่ได้แบบเป็นนมข้นจนเกินไปทาเนยมากำลังดีเลยโอ้
ต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมือง
ขอบคุณครับนี่ได้ครบแล้ว ปังปิ้งเตาถ่านแม่กำปองครับผมถ้ามันไม่มีฝนจะแจ่มแจ๋วมากเลยลำเนอร์ลำเนอร์แปลว่าอร่อยใช่ไหมครับลำเนอร์สวัสดีครับนี่นะครับคือไข่ปาล์มคือว่าเขาบอกว่าวิธีการทำแตกต่างแต่ว่าวัตถุดิบในนี้มีเพียงแค่ไข่อย่างเดียว
บอกเลิก ฮักที่ได้ไหม
มันอารมณ์เหมือนไข่ตุ๋นแต่ว่ามันแบบไม่ได้อุ้มน้ำมากใช่มันจะแห้งกว่า ใช่มันผ่านการย่างไงมันจะมีความหอมจะมีกลิ่นใบตอง อย่าลืมมาอุดหนุนแม่เขาด้วยนะอย่าเรียกยายโดนตบที่นี่เขาเรียกแม่ไม่เรียกยายเข้าใจไหม เรียกยายมันแก่ไป เวลาเจอคนที่นี่ให้เรียกแต่พี่นะ ขอบคุณนะครับเราไปเที่ยวกันต่อฮะ
มันร้อนหัวใจฉันแปลกกับหนาว
ถึงแล้วครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เราเนี่ยจะร่วมเดินทางมาด้วยกันนะฮะที่นี่ก็คือชาปุลินนั่นเองนะครับผมนี่เลยดูสิฮะตรงนั้นเนี่ยคำแปลของเขาเนี่ยแปลว่าตั๊กแตนนั่นเองนะฮะและที่นี่เนี่ยก็เรียกว่ามีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ก็ดีนะฮะฟู้ดก็ดีหรือว่าจะเป็นรีสอร์ทก็ดีตอนนี้เนี่ยเฮียซ้งพ่อนิกไปนั่งชิลกินกาแฟทิ้งลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนิกเนี่ยกำลังจะมาดูไฮไลท์ของที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เราเนี่ยต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นหนึ่งจุดครับที่เรามาถ่ายรูปได้แล้วตรงด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานไม้นะและนี่ฮะเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะฮะนี่เดี๋ยวนี้จะขึ้นไปนั่งอยู่บนสุดเลย อรุณสวัสดิ์ครับเรียนเชิญครับผมที่นี่เชียงใหม่นะครับเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้ฮะอย่างแรกก็คือว่าเราจะได้ นั่งอันนี้แล้วก็ชมวิวด้านนอกนี่ดูหันไปด้านนอกนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยอันนี้เป็นโซนระเบียงนะฮะเราก็จะมีระเบียงให้นั่งด้วย นะฮะ นี่สามารถออกมาชมวิวได้ครับนี่ดูวิวข้างนอกซะก่อนวัดโธ สวัสดีครับผมและนี่คือห้องนอนครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศเนี่ยมีทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่นเรียกว่าครบเครื่องเลยมาที่นี่นี่คือนอนสบายไม่พอแค่นี้ป๊าป๊านี่นั่งรออยู่ที่ร้านกับข้าวเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันด้วยที่นี่เนี่ยเขาก็มีทั้งคาเฟ่แล้วก็ข้าวที่เรียกได้ว่าเขาบอกว่าอร่อยไม่แพ้กันไปดีกว่าป๋ารออยู่ โหป๊ามานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้านั่งซอยอยู่นี่ไง
ให้นิกไปทำงานถ่ายรูปวิวตรงนู้นสวยมากไปดูยัง
โอ้โหผมเห็นแล้วยืนอยู่นั่งอยู่เนี่ยดูไกลๆเป็น
บันไดสวรรค์
บันไดสวรรค์ ก็ให้ลื้อไปอะถูกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าป้าแก่แล้ว
ป๊าไม่
ป้าเดินชม
ไปถ่ายรูป
ดื่มด่ำบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งซอยอยู่เนี่ย
เขามีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยนะป๊า
เห็นแล้วอยู่ตรงนี้ก็เห็นว่าแก่แล้ว
ไม่เอาหน่อยเลยเหรอ
หรือไปดีแล้ว
จริงเหรอ
หรือมาดูอาหารของอีดีกว่า
มีอะไรเยอะแยะเลยเหรอ
ที่นี่มีของอะไรมากมายเลย
ครับผม
เรียกว่าครบเลยนะครับ
ฮะ
เวลาคุณเดินเที่ยวจนพอแล้วก็สามารถแวะเวียนมาสั่งอาหารได้
ครับผม
ที่สำคัญเขามีเป็นเซตแบบนี้ด้วยนะ
ครับ
นี่อย่างของผมเนี่ย4 บาท แล้วก็สลัด แล้ว
เป็นเซต
เรียกว่าผมนั่งรอคุณอยู่เนี่ยผมก็ มีความสุขเลย
กินไปเรื่อยๆเนาะ นี่แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะป๊าในโซนนั้นที่เป็นโซนแบบท่องเที่ยวถ่ายรูปอะไรของเขาเนี่ยตรงนั้นตรงบันไดสวรรค์เนี่ยเขาก็ยังมีหลายโซน แล้วก็ที่ที่เรานั่งกินข้าวเนี่ยก็มีหลายโซนอย่างเรานั่งกินอยู่เนี่ยเป็นโซนของอาหารถูกไหมแต่เขาก็มีโซนคาเฟ่ด้วยอยู่ด้านนู้นคาเฟ่เขาไม่ธรรมดานะน้ำเนื้อพวกเค้กเคิร์กนี่ครบเลย
ใช่
มีทาร์ตไข่มีอะไรโอ้เต็มเลย
เค้กเขาว่าอร่อยมาก
ใช่ไม่ธรรมดามีพุดดิ้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะสุดยอดดีเลยอ่ะแจ่มเลย ฮะ
ต้องบอกว่าเค้กเขาคุณภาพดีมาก
ดีอร่อยมาก
นะครับ อาหารก็อร่อยด้วย
ลองฮะ
ที่สำคัญท่านผู้ชมครับถ้าใครเนี่ยที่ร่วมเดินทางมาทริปท่องเที่ยว กับกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับทริปไหว้พระขอพรที่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ ฮะ
เราจะพาคุณมาเช็คอินที่นี่ครับชาพูลินครับบอกเลยว่าสวยงาม
ครับ
มากๆเลยนะครับที่สำคัญอาหารอร่อย
ใช่ฮะ อร่อยด้วยใช่
ใครอยากจะมาพักที่นี่ก็สามารถมีสถานที่พักให้คุณเรียบร้อย
ใช่มีครับมีห้องพักให้ดีอย่างดีเลย
ต้องมานะไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเลย
ใช่แล้วล่ะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นๆในเชียงใหม่กันครับ
ไปฮะ ตอนนี้ครับเราพ่อลูกเล่งหงฮะก็กำลังมาล่องเรือครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมครับที่เราจะพาแฟนคลับของเราเนี่ยมาล่องเรือไปด้วยกัน
โอ้โห
ที่นี่คือแม่น้ำอะไรเดี๋ยวป๊า
แม่น้ำปิงไง
อ๋อ
เชียงใหม่ก็ต้องแม่น้ำปิงเลย
อันนี้เราก็จะล่องชมบรรยากาศทั้งสองข้างทาง
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งอรรถรสในการท่องเที่ยวนะ
ใช่เพราะว่าความพิเศษของการนั่งตรงนี้เนี่ยก็คือว่ามันยังมีหลายๆส่วนที่เขายังเก็บรักษาความเป็นวัฒนธรรมของคนล้านนาไว้
เนี่ยเรามอง
ให้เราได้มองกัน
ไปซ้ายและขวาเนี่ยเราจะเห็นความชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ริมน้ำนะฮะตอนนี้ขอให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศซ้ายและขวาของการล่องเรือแม่น้ำปิงของเราไปเลยครับ
ใช่ฮะ
ว้าว เพื่อนๆครับด้านหลังผมนี้นะครับเป็นสะพานแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับชื่อว่าสะพานนวรัตน์นะครับ โอ้โหมองเห็นสะพานนี้แล้วคิดถึงรำลึกถึงวันวานเลยนะตอนอายุ16นี่ผมมาเชียงใหม่ครั้งแรก มาปั่นจักรยานอยู่แถวนี้ ทุกวันนี้เวลาผ่านไปเร็วมากครับจาก16วันนี้เฮียซ้งล่งเหงเป็น60ได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีก โอ้โห มันสุดยอดมาก
แต่มีสิ่งหนึ่งที่สะพานสู้ไม่ได้นะครับ
อะไรครับ
เพราะว่าเฮียซ้งแข็งแรงกว่าสะพานครับผม
โอ้โห
อย่าลืมมรดกนะป๊า
ไอ้นี่หวังอะไรบอกวะ <laughs> นี่ฮะสะพานนวรัตน์
สวยงามมาก
เธออยู่ไหนอ้อมกอดฉันอยู่นี่ไงจ้ามาเถอะมาอยากจะขอ ฮักกันจะได้ไหมฮักกันจะได้ไหม